กับสวัสดีครับพ่อแม่ที่น้องชาวไทยทั้งหลายเฮ้ พอดีเกมวิดีโอวอล์กอาร์ผมมีโปรเจกต์หนึ่งที่สร้าง map ซึ่งผมก็เคยสร้าง map มาแล้ว หลาย map เกม Free Fire Free Fire ส่วนใหญ่จะสร้าง Free Fire แต่ผมมี map หนึ่งที่ สร้างปีนี้แหละ ปีนี้ 2020 เอ้ย 2021 เอ๊โอ้ถูกแล้ว ซึ่งเป็น map ที่ฉลอง 2021 ก็ ว่าไม่ได้เพราะว่า ผมก็ map เป็นแบบนี้ map มีชีวิตกำลังเคลียร์พวก มอนอยู่ ให้มันน้อยขึ้น เพราะว่าแบบนี้แหลกมากเพราะมอน แบบนี้ เดี๋ยวมาเล่นเยอะๆนะครับ ชื่อว่า Bug Light RPG Bug Light วงเล็บ RPG Bug Light Bug ไม่ใช่ดิ RPG ตัวใหญ่ทั้งหมดเลย ตัวใหญ่หมดเลย RPG ส่วนบักบอใบไม้สระอาคอควาย สระไอ รอเรือ แบบชื่อแบบนี้ครับจำเอาไว้ เก็บใส่กล่องผมสร้าง คนเดียวแล้วก็มีคนผู้ช่วยอีกหนึ่งคน เขาช่วยปรับปรุงจุดเกิดเพราะว่าผมยังทำจุดเกิดยังไม่เป็นเขาก็มาปรับปรุงเขาก็สร้างจุด เกิดแบบนี้ เขาก็ทำพื้นเป็นแบบนี้ ส่วนไอเทมสิ่งของ พื้นที่แบบนี้ แต่เขาทำเองหมดเลยนะอันเนี้ย แต่อันเนี้ยผมทำเองหมดเลย ที่ แบบนี้ ก็ทำเองหมดเลย มอนทำเองหมดเลย เขาก็จะมาปรับปรุง เองหมดเลย มอนกับไอเทมผมทำเองหมดเลย นี่คือไอเทมใหม่ของผม ไอเทมที่เพิ่งสร้าง มันจะออกแหลกๆ แมตช์นี้เปิดแล้วนะครับ เปิดแล้ว เปิดแล้ว นี่ อยู่นี่เลย อันนี้พวกยา อันนี้พวกอาวุธด่าน อันนี้ด่านสองด่านหิมะนั้นเลย ส่วนนี้ด่านหนึ่งด่านนั้นดูสาวนั้นเนี่ยบอส มอนปกติ อันนี้ด่านสามด่านที่แหลกที่สุด ที่จริงมันแหลกแค่ด่านเดียว ด่านหนึ่งน่าจะแหลกมากกว่า แต่มันไม่เห็นแหลกเลย ส่วนด่านสี่ก็เป็นด่านแบบโลกอนาคต มีอะไรเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิด ให้หมดเลยให้หมดเลย กับอันนี้ มันปกติโหดมาก ต้องใช้อาวุธนี้เท่านั้น ถึงจะสู้ได้อันนี้เป็นอาวุธที่เก่งที่สุดในตอนนี้ อาวุธใหม่เอาไว้รักษา งั้นผมจะดูแต่มอนพวกนี้ทำเอง ผู้ช่วยเขาจะเอาแก้ไขมาจากไหนเขาเอาแก้ไขไม่ได้อีกถ้าได้เสียงซื้อยาคือดูดังมากผมไปดูหนังแหละส่วนสิ่งมีชีวิตก๊อปเขาหมดเลยไปก๊อปเขาดาวน์โหลดเขาหมดเลยเนี่ยก๊อปเขาหมดเลยเนี่ยก๊อปเขาหมดเลยก๊อปมาเยอะด้วยนี่เนี่ยไอเทมนี่อันนี้ไม่ได้เอามาทำเป็นแมปหรอกมาขอโหลดมาเล่นๆ ถามว่ามี ก็มาเล่นเล่น ก็เข้ามาเล่นเล่น คงต้องใช้ดาบ อันนี้คือดาบของแอดมินมั้ง คือ อุ้ย เนี่ยอาวุธช่างเยอะมาก ถ้าปืนพวกเนี้ย คือแบบ มาจากแมปเก่าอะ แมปเก่าที่ ช่างแล้วมีความสำเร็จ แบบนี้มีคนเยอะโหลดเป็น2คนอะแต่ยอดทิ้งไป เพราะว่า แบบนี้ ลงทุนเยอะมาก แล้วก็มีคนโหลดแค่1คน เสียใจ เสียใจมาก คงต้องสร้างดาบแอดมินเพื่อปราบ คนผู้ไม่ดี อันนี้คือดาบแอดมินที่ สร้างมาเล่นๆ อันนี้ไม่ต้องสร้างชื่อมั้งเพราะ จังแบบนี้ เอาใส่เกมเลย เข้าสู่เกม แล้วก็เบิกโกดัง ทุกคนก็ยังไม่รู้วิธีโหลดหรอก โหลดดาวน์โหลดใช่ไหม ให้ทำการกดอันนี้ ไม่ได้กดอันนี้ เราต้องกดอันสีทองตรงนี้เลยทรัพยากร นี่มีคนสร้างเยอะเลย ให้เลือกเลย แล้วก็บางอันก็ดาวน์โหลดไม่ฟรีอันเนี้ยพวกเนี้ยดาวน์โหลดไม่ฟรีทั้งอัน บางอันดาวน์โหลดไม่ฟรี ถ้าได้เสียงรบกวนก็อย่ากลัว เพราะว่ามันเป็นเสียงน้องผมที่เปิดเพลงซื้อยาคูอานาเนเนโฟซีฮาตายาโมโควาซื้อยาเต ซูซูเม ก็กลับบ๊ายบายครับ แบบนี้ช่างเสร็จแล้วเลยโหลดเยอะๆนะครับ อ๋อ ดูไป เดี๋ยวให้ดูชื่อ ชื่อว่าแบบนี้เลยก๊อปได้เลยบักไกลเนี่ย RBG บักไกลเนี่ย โอเค นั้นบ๊ายบาย อ๋อ ID ผมเหรอ ID ในการเล่น เกือบลืม ต้องดู ID คนชาก่อน ดีผล 720116441ก็สามารถ stop ได้ เพื่อดู นี่คือ map ที่ผมสร้าง อันนี้เก็บเวลเมื่อก่อนเป็นแบบนี้ ผู้ช่วยเขาสร้างแบบนี้ แต่ผมดูมันมองไม่ออกก็เลยเปลี่ยน อันนี้คือ map ที่เล่นกับเพื่อนเล่นๆ ไม่ได้เปิดจริง อันนี้ก็ไม่เปิดจริงนะ นั้นบ๊ายบาย